100 Day Zombie Apocalypse นะครับ เป็นเกมใน Play Store เกมฟรีได้เล่นง่ายมากเลยนะครับ แค่ขอคุณเอานิ้วจิ้ม นิ้วจิ้มแบบ แปะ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 เดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับ หรือว่าใครขี้เกียจก็ใช้ auto click เล่นไปเลย ซึ่งวันนี้มาแป๊บเดียวแล้วครับ ไม่ถึง10นาทีหรอก ถึงละ10นาทีกว่า มันไม่มีอะไรให้เล่นอ่ะ ดูดิ เอาไว้เล่นแก้เหงานะ เกมนี้ไม่ต้องใช้เน็ต เร่งเวลาด้วย โจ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  แล้วมันจะสอนให้เราอัปเกรดนะครับ อัปเกรดแม่ไม่พูดไม่พูด ไปยิงไปยิงไป ยิงครับ ยิงไปดูเหรียญไปนะครับ สบายครับ ชิวๆ ชิวไหมล่ะเลย ต่อไปแล้วมันก็สอนให้เราสร้างบ้านนะ ไอ้สอนให้เราหาเพื่อนมาอยู่ด้วยนะครับ ผมบอกแล้วคนนี้โคตรโกงอ่ะไอ้ผู้หญิงอ่ะ แล้วมันก็บอกให้เราไปหาบอสแล้วก็ยิงกับบอส แต่สู้บอสง่ายนะเกมนี้ รอแป๊บนึง ฮูรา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 ประเดี๋ยวแตกครับผม ลาก่อนจอร์ด ถึง30 บาทละ เราก็จะ เอาคุณป้ามาแล้วครับผม คุณป้า นี่กดไปเลยแปะ เกมนี้แบบเป็นเกมที่แบบอีหยังวะ สำหรับคนที่มาดูนะ ดูดิ มันเล่นง่ายๆ ดูดิ แปะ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 เอามาเล่นแก้เหงา สำหรับคนเหงาโดยเฉพาะเลย เหงาฝุดๆชุดไม่อยู่ ปับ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  ส่วนถ้าใครอยากเห็นฉากจบเกมนี้ก็ไปโหลดกันเอาเองนะเชื่อผมนุก เกมนี้นุกมากเลย มันเล่น100 วันอะตอนนี้อยู่วันที่2เดี๋ยวรอเพื่อนมาละ ซื้อ ถ้าจริงมีสูตรเกียร์นะ ปั๊มเงินอะใช้เพื่อนอะให้เพื่อนยิงไปเลยแล้วเรามันก็ยิงอยู่เฉยๆ มันยังใช้ auto click ให้มันยิง ให้มันกดยิงให้รัวๆสบายครับ very easy passive income <laughs> หรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้อะ แต่เพื่อนปาช้ามากเลย สู้เรายิงเองไม่ได้ เรายิงเองแรงกว่าอีก อัพ damage เป็น9เอ้ย6 6 6ไม่ใช่9ปิ้วปิ้วปิ้ว เสียงปืนมันเพราะนะ แต่แบบดูดิเสียงก็กองแกงมากเลย ดูแป๊บว่าซื้ออะไรได้บ้าง ผมอาจจะเล่นประมาณ ไม่กี่วันหรอก ถ้าทำเกมนี้จริงๆวันเดียวมันก็เล่นไม่จบนะมันต้องใช้เวลา2วันถึงจะเล่นจบยกเว้นคนมันจะเล่นสูตรโกงนะ ไม่ใช่ว่ามันจะเล่นโกงอ่ะ มันถึงจะผ่านเร็ว โอเค กำลังสวยแล้วตอนนี้ โอ้มันมาถึงหน้าบ้านทุกคน แมว ไม่จะแพ้แล้วดูสิดูรอข้างล่างนี่รอประตูอะแตก ได้มาก็ซื้อ พอครับ แล้วเราก็จะอัพตัวละครเราแบบดีๆไปเลย แล้วเราก็เอาตังค์มาอัพให้คนหาเหรียญมาหาเหรียญนาทีละ3เหรียญนะ แล้วเราก็เร่งเวลาปล่อยให้บอทเรามันทำหน้าที่นะ ปิ้วปิ้วปิ้ว2นัดแตกครับผมพี่น้อง ปลาหินกับปลาดาบเปล่าวะ มีดเหรอ มีดหรือหินแหลมวะ ดูไม่ออกอะ ปลาจรวดกระดาษชัวร์ปิ้วปิ้วปิ้ว เป็นอะไรที่กองแกงมากตอนนี้ ไม่มีอะไรแบบจะเสียละ ทำเกมอะไรก็ไม่รู้ ส่วน World of Tank พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ลงครับผมน่าจะไปลงอีกวันนะเพราะว่าตอนนี้กำลังปั๊มรถถังอยู่ หมายถึงว่าปั๊มไม่รถถังอะ ให้มันตันๆอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะใครๆก็รู้ว่า World of Tank นี่แดกเวลามาก ใครเล่นได้ทั้งวันนี่ถือว่าสุดยอดละ เพชร มีภารกิจให้อันล็อกด้วยนะครับ บ้าน ซอมบี้เดินเร็วขึ้นคูณ3ใช้เพชร60เพื่อซื้อเงิน 400,000 เหรียญนะครับผมแล้วก็ ระเบิดปูพรมทิ้งใส่ซอมบี้นะ มีอะไรบ้างวะ นี่ไงอัปเกรดบ้านมันต้องใช้เราเวล6นะครับผม ใช้เราเวล6ใช่ไหมวะ6เอ้ยเวล50ใช้เราเวล50สบายครับนี่ปล่อยให้มันเดินมาเนี่ยแล้วเพื่อนเราก็จะจัดการมันเองครับ ขัดใจผมอ่ะ <laughs> แล้วก็เปิดกล่องครับเราไม่ต้องดูโฆษณาเพราะมันให้แค่ไม่กี่บาทหรอก 2,000 นี่ขนาดบอกว่าไม่กี่บาทนะมันยังให้ตั้ง 2,000 อ่ะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็ปล่อยซอมบี้เดินยาวๆไปเลย มันดอกละตัวละ ส่วนบอสก็ ไปมา แล้วเราก็จะใช้วิชาลับของเราครับ วู้ล่า ให้บอสมันหยุดเดินให้บอสมันเดินช้าๆครับสำหรับใครที่ท้าทายก็เล็งมาเลยครับ 1.5 แล้วเราก็ยิงปะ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  พอบอสตายแล้วกดคูณให้ซอมบี้มาเร็วเพราะว่ามันจะได้หาเงินง่ายๆ เกมนี้มันจะไปติดตอนช่วงวันที่25นะถ้าใครเล่นอ่ะ25เอ้ย16 16ใช่ติดวันที่16เพราะว่าบอสแม่งยังทึก แต่มีตั้ง100วัน ทำคลิป100วันได้เลย <laughs> แต่ว่ามันคลิปอะไรที่โคตรซ้ำเลยแบบ ยิงซอมบี้เก็บตังค์อัพเลเวลยิงซอมบี้เก็บตังค์อัพเลเวลยิงซอมบี้เก็บตังค์อัพเลเวลทำอย่างนี้วน loop ไปนะครับเป็น loop นรกไปเลยทีเดียว เอาเพชรมาเก็บเพชรนะครับแล้วเราก็เอาตังค์มาอัพตัวละครนะครับผม อัพหาคนหาเงินนะ อัพไม่นี่อัพจริงๆอยากให้มันได้ตังค์เพื่ออัพคนหาเงินมากกว่านี้ เป็นไงทุกคนรู้สึกเบื่อปะ ใครเข้ามานี่ดูอีหงังวะ ใครเข้ามาแล้วพูดว่าดูอีหงังอยู่ถ้าใครทนดูจนจบได้นี่สุดยอดไปเลย เปียงเปียง มันเดินช้ามันต้องให้ตัวผู้หญิงมันเดินนำอ่ะแล้วแบบไอ้พอตัวข้างหลังมันจะเดินตามได้ไง ออกมาเป็นเดียวเองก็แตกแล้ว ตามสไตล์ครับสบายชิวๆ แต่ไม่รู้ว่าบอสมันจะได้สู้ตอนไหน อยากได้สัก10เหรียญ นี่12เหรียญนะครับกำลังพอดีเลย แล้วเราก็รอเงินนะครับผม 3,000 โกลนะครับ 3,000 โกล ปึ๊บเก็บตังค์ได้แล้ว เราก็อัพไอ้นี่เพิ่มไปนะครับไอ้นี่ก็ให้สักได้สักเวล5ก็คงดี ไอ้พวกนี้คนละเวล10ก็พอครับเพราะว่ามันใช้ตอนแรกมันใช้ดีครับ แต่ว่ามันมี challenge ท้าทายนะครับผม มาละบอส โอ้โห เพื่อนอย่างเบาอะเราก็เบานะเบาพอกับเพื่อนเลย แต่ของผู้เล่นเนี่ยมันดีกว่านะเพราะผู้เล่นแม่งรัวกว่า ด้วยความเร็วของเทพเจ้าครับเทพเจ้าแห่งนิ้วนะครับน่าจะเล่นได้ถึงวันที่5แล้วก็พอละ <laughs> เป็นอะไรที่แบบโคตรสุดยอดไปเลยทุกคน วันที่5เด็ด ไปครับเร่งซอมบี้ให้มันเร็วๆนะครับ เอาสักเวล10อันนี้อัพไปเรื่อยๆได้เลยตัวนี้มันดีเก็บตังค์ดีมาก 5,000 เหรียญ อัพ อันนี้เวล5อันนี้เวล8พอแล้วก็มาลงไอ้นี่ให้หมดเลย ตัวนี้มันจะได้เอาเงินให้เราเยอะๆนะครับเราจะได้รวย รวยเร็วๆ แป๊บเดียวก็ได้ละเงินอัพตัวละคร แมป ตัวเองนี่อย่าเพิ่งไปอัพนะครับตอนนี้น่าจริงก็อัพได้เลยแหละเพราะว่าตอนนี้บอสมันจะโผล่แล้ว เราก็จะรอเล่นจบวันนี้ก่อนแล้วเราก็จะจากกันไป เหมือนดังตะวัน ที่เธอไม่เคย ได้พบเจอ ถ้าจริงก็เจอทุกวันแหละ เราก็อัพตัวเราไปเลยปึ๊บ เอาได้สัก100อะ damage สัก100ก่อนแล้วเราค่อยพอ แต่ก็อย่าให้ตัวผู้หญิงมันเดินออกมาซ้อนกันนะแบบมันจะได้รับ damage แทนไอ้พวกเนี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวกซอมบี้มันไม่ได้เกิดเลย ดูดิแปะแปะ ตายยาวๆพี่น้องแต่ว่านี่ เป็นอะไรที่สบายมากนะครับนี่นั่งดูซอมบี้มาโดนเฉือน สักนิดสักหน่อย เงินก็ได้ช้าช้า เก็บเงินอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับนั่งดูแบบเพลินๆครับนั่งคุยกับทุกคนไปครับ ถึงทุกคนจะดูย้อนหลังถึงทุกคนจะมาดูในคลิปก็เถอะ ใครอยากให้ทำเกมอะไรก็บอกได้มั้ง บางเกมอะทำได้บางเกมก็ทำไม่ได้นะ โทรศัพท์ไม่ได้แรงนะครับส่วน Q&A นี่ผมทำแล้วนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ถามแล้วนะ มันใกล้หมดเขตแล้วอีกพรุ่งนี้วันสุดท้ายละพรุ่งนี้วันสุดท้าย วันนี้จะมี stream นะครับผม วันนี้มี stream นะครับ เอาลืมปรับให้มันหนึ่งว่ะ รั้วน่าจะแตกนะดูจากสภาพละ ใช่รั้วแตกรั้วแตก เอาใหม่เอาใหม่ damage มันต้อง100ขึ้นไง100ขึ้น มาเลย เราก็ยิงรัวๆไปนะครับ อาจจะยังสู้บอสไม่ได้เอ้าเพื่อน RP ไปคนหนึ่ง ใช้เพชรเหรอ ไม่เป็นไรรอได้ ว้าวดูพลังพระเจ้า ดูพลังพระเจ้าครับดูพลังพระเจ้า ว้าดูพลังพระเจ้า โอ้ยมึงแตกเนี่ย โอ้โหดูนิ้วผม ไม่ชนะอีกแล้วว่าจะชนะบอสตัวนี้ซะหน่อย เก็บตังค์เพิ่มก่อน นี่ขนาดเวลตั้งเยอะนะ เอาไหม ให้บอสมันมา มาดูความพยายามคนกัน จงดูนิ้วของเทพเจ้าครับผม ทุกคนจะได้ยินเสียงนิ้วผมไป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  คือตอนนี้จะมีแต่เสียงปากแล้ว เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายละ รับมึงก่อนโอ้แตกครับผมชนะแล้วครับนั่นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ถ้าไม่ว่าและกด subscribe ผมด้วยนะครับ bye bye ครับ